สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะครับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมื้อนี้ได้กุ้งเผามาลายโตอยู่พี่น้อง กับบรรยากาศโอ้ยมื้อนี้เย็นสบายฝนตกพี่น้องเอ้ย มื้อวันเสาร์มื้อนี้ มามามาพี่น้องบ่ว่าไรเย่ห้างนี่ ผักกับผักแก้มก็มีบ่หลายดอกทุกคน นี่ ผักชีใบเลื่อยอันนี้ผักแพรวอันนี้ ผักตองขาวพี่น้องเอ้ยกับมะละหน่อยนึง กับน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บๆน้องกันมามา กินคนเดียวคือเก้าอยู่หน้าห้องทุกคนได้ได้กุ้งเผามาโตใหญ่ๆพี่น้องนี่หลายโตอยู่ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆมานี่ มามาพี่น้อง ก่อนจะลงมือก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่านี่กุ้งเผาตัวใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่ๆอวบๆมามามา โอ้ยอันนี้มันต้องกิน นี่มันพี่น้องเอ้ย ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆมื้อนี้เข้มข้น รสจัดมามาคำแรกแหกมันทุกคน อื้อหือ สุดยอด ปลากาปลาแกมก็ยังละหน่อยทุกคนนะ ปู้บรรยากาศคักขนาด ฝนตกทุกคนเนี่ย เย็นสบาย กินกุ้งเผากันมื้อนี้ เน้นแต่กลับอย่างเดียวทุกคนเนี่ย นี่ โอ้ตัวใหญ่เติบ มาทุกคน กุ้งเผาแซ่บๆนี่น้ำจิ้มปุ้ย อืม เดี๋ยวมาละ มาชิ้นหนึ่ง อืม โอ้มันแห้งทุกคน เนื้อเตี๋ยว ปลาถูกไข่ ไข่ เนาะ มัน มันเป็นมันเลยโอ้ย กินทั้งหัวเลยทุกคน อืม มา ปลาตัว อืม โอ้ เนื้อแน่นเป็นแน่นนะทุกคน ปนน้ำจิ้ม ปลาโถ ผักแพรวหอมหอม อืม อืมตัวใหญ่ๆอวบเลยทุกคน ปลาโถมัน กูนะ อือหือ มันมัน อืม คักหลายทุกคน ผักแพรว หอม อืม ปลาโถ มา อู้ อืม ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดปู้คักขนาด อืม อืม มีทั้งไข่มีทั้งมันเนาะ คำใหญ่ๆเลย อืม ปลาน้ำจิ้มนี่คักขนาดพี่น้อย นัว อืม มีแต่ตัวใหญ่ทุกคนกุ้ง อันนี้ไข่มันเนี่ยไข่ ทั้งไข่ทั้งมัน อือหือ ปลาโถ พี่น้อย อืมคำสุดท้ายทุกคน ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ย เข้มข้นคักขนาด สามรสพี่น้อยแซ่บๆมา อืม ปลาทุกคน สุดยอดแซ่บ บ่ได้กินโดนเลยพี่น้องเอ้ยกุ้งเผา ได้กินมื้อนี้สุดยอดดีๆแซ่บคือเก่าพี่น้องกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดรสสามรส แซ่บคักอีหลีพี่น้องกับบรรยากาศฝนตก โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตั้งวงนี่คักขนาดนี้นี่พี่น้องเอ้ยอ่ะพี่น้อง คลิปนี้ซ้ำนี้แหละอุ้ยแซ่บแห้งอีหลี อินมาพิมล้าน คลิปนี้ซ้ำนี้แหละมากับฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามเด้อสิ่งที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดที่ลงใหม่นะทุกคน เอาคลิปนี้ซ้ำนี้แหละขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ว่าสิได้อิหยังมากินเนาะทุกคน สวัสดีครับ บาย